กำลังส่งขึ้นมาน่าจะประมาณสองวันนะ ใช่ใช่ใช่ minor minor
มันเข้าใจยัง
อ่ะ จี ที อาร์ ตัวแรกอ่ะ ปีศูนย์อะไรพี่ศูนย์แปดป่ะ
อืมศูนย์แปดละ
น่าขับไหม
ก็ดีจะซื้อเหรอ
อะไรนะ
จะซื้อเหรอ
ไม่เห็นพี่โก้บอกบ่นบ่นอยากได้
ไม่เคยอยากได้ จี ที อาร์ เลยถามเชษได้เชษรู้
ตอนยังไม่ record บอกว่าอยากได้ตังค์เหลือๆ
ไม่เคยพูดท่านผู้ชมเขาก็รู้ แต่ให้ท่านผู้ชมก็เข้าใจว่า
ค่า เออเออ
เราจะถ่ายอ่ะ
เออ
จะต้องอะไรก็ไม่รู้
เออ
จำจำวันแรกที่เรามาถ่ายดีคาได้ปะ
พี่เดี๋ยวดิพี่ เอาเลยพี่จะได้ไม่เสียเวลาพี่ผมว่าลุยเลยดีกว่าพี่
ไม่ แล้ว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 การแต่งตัวของวันแรกที่ดีคา
เออ
โอ้โหใส่เสื้อช็อปดีคาใส่
แล้วแต่งไง ไปบูตัดภาพให้ดูหน่อยเถอะ
เออใส่เสื้อช็อปดีคาใส่สูทใส่กางเกงใส่โหเท่
เออ ใส่สูทด้วย โอ้ สแล็ก อืมอืม
ยิงรู้จักกันมาเรื่อยๆก็เหมือนกูแหละแต่ว่าว่ามันไม่ได้วันแรกมาถ่ายก็สวัสดีครับคุณโอม
อ่า ครับอ่าใช่ก็ประมาณนั้นใช่ใช่ใช่
อ่าสวัสดีครับคุณโอมครับครับเรียกพี่ด้วย
อ่า
อ่าเออพอสักสักสามเทป
หลัง เป็นไง
โอม
โอม
เออ
หลังจากอีกสามเทป
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเชษแหละ
ไอ้เหี้ยโอม
อ๋อโทษที
เออแล้วก็โทรคุยโทรศัพท์กันหลังๆชวนกันเล่นเกมด้วย
ครับ อ่ะเล่นเกมด้วยและ
ปะทะกันตอนตีสามตีหนึ่งเที่ยงคืน
นี่ เล่นเกมไม่เท่าไหร่
อ่า
อ่าสู้ไม่ได้เติมเงินสิครับรออะไร
เที่ยงคืนพี่พี่นอนยัง
ใช่
เล่นผมหน่อยดิ
เออ
เล่นเกมแดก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  โอเคโอเคโอเค
เออ
เข้าไปกูชนะเขาสองรอบพี่ไม่เร็วจังอะ เดี๋ยวผมโทรโทรโทรไลน์อ่ะพี่นะ
เออ
แม่งก็โทรไลน์มาอีกเครื่อง
เออ
มันก็นั่งเล่นเกมตั้งกล้องอยู่งี้ไลน์อะ มันแอบเล่นเว้ยมันไม่ได้เล่นในห้องนอนนะเพราะมันต้องนอนกับเมียมันถูกว่ากับลูกใช่ป่ะ
อ่าใช่ครับใช่
กลัวเมียกับลูกตื่นมันไปแอบเล่นอยู่ในห้องห้องแต่งตัว
ตื่น เดี๋ยวโดนด่าเออ เออเป็นเออในห้องแต่งตัวใช่ใช่
ห้องแต่งตัวเป็นซอกแคบๆอ่ะแล้วก็นั่งเล่นตั้งกล้องเงยๆอ่ะแล้วก็แบบ พี่พี่ขอสูตรหน่อยดิขอสูตรหน่อยขอสูตรหน่อย
เออ
เว้ยโอมไปดู YouTube อันนี้แล้วมึงก๊อปอันนี้
เออ อ่า
พี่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 บอกมาเลย สองจุดเจ็ด สามจุดห้า
จูน จูนเกียร์เหรอ
จูนเกียร์จูนเกียร์
จูนเกียร์จูนเกียร์อยู่
จูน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 เสร็จก็วิ่งกับกูเว้ย
อ่าอ่า
เขาแพ้กูนิดนึงพี่แม่งแรงว่ะแม่งแรงว่ะพี่แม่งแรงว่ะขอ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 แบบขอสูตรแดกพี่เลยได้ป่ะ
เออ
ตีหนึ่ง วันรุ่งขึ้นก็โทรมาเรียบร้อยนะพี่จ่ายไปแล้วเมื่อกี้แพ็คใหญ่เลย
เออ
แรงแพ็คใหญ่เลยเหรอเดี๋ยวดู YouTube มาจ่ายตังค์เลยพี่แพ็คใหญ่เลย
พันกว่าบาทไอ้เหี้ยแล้วมันไม่ได้นอนโหเล่นอยู่งั้นน่ะไม่ได้นอนงานก็ไม่ได้ทำด้วยทำไงลบทิ้งแม่งเลยลบเกมทิ้ง
ครั้งเดียวที่เราเล่นกันแล้วกูก็ไม่เล่นกับใครอีกเลยหลังจากนั้นคือมึงสุดท้าย
เออ ใช่ผมเลิกลบเกมทิ้งเลยแล้วที่เหลือเป็นไงรู้ป่ะลูกน้องผมแต่ละคนโอ้โห
เล่นกันทุกคน
เหลือ
ไม่เดี๋ยวเกมเกมเขาพลาดอย่างหนึ่งรู้ป่ะเขาจูงใจให้เราอยู่กับเขาได้ไม่ได้
อ่า อืมถูก
เพราะเพราะเขาทำ physical เขาเปลี่ยนอัปเดตบ่อยมากเกมเพิ่งออกแต่แต่อัปเดต
อืม
ทุกๆอาทิตย์เลยทุกๆสองวันเลยมันกลายเป็นว่าสิ่งที่เราหาเจอมันต้องเปลี่ยนอีกเปลี่ยนอีกเปลี่ยนอีก
อืมอืมอืมอ่าอ่า อัพไปเรื่อยๆอืมอืม
แล้ว physical รถแม่งเพี้ยนหมดเลย มันทำให้คนจะไม่อยากเล่นละ
เนาะโจยังไงก็ไม่แรง
แล้ว แล้วเกมก็ตายไปเลย
อ่ะหายไปแล้วแต่ผมก็ลบทิ้งเลย
อ่าถูกไหม เพราะฉะนั้นนี่แหละที่ผมพูดไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องเกมนะครับมันเป็นพูดเกี่ยวกับเรื่องของคนเรา
ใช่ ครับ ใช่
เวลาเปลี่ยนอะไรกันบ่อยๆอ่ะ
อ่าอ่า
มันมันไม่สนุกหรอก
ครับ
ผมว่าอมทำธุรกิจอมเข้าใจ
ครับ
คือถ้าวันนี้คิดโปรโมชั่นนี้
อืม อ่ะ
พรุ่งนี้เปลี่ยนอีกละ
เออ
มะรืนเปลี่ยนอีกละ
อ่ะ
ลูกค้าก็ไม่อยากเข้าแล้ว
ลูกค้าก็งงสิ
ถูกป่ะ
ถูกต้องมันคืออะไร
เพราะฉะนั้นการใช้งานชีวิตเรามันต้องมี standard
ใช่
เฮ้ยอย่างนี้ก็คืออย่างนี้
ถูก
ถูกป่ะแบบนี้ก็คือแบบนี้
ถูก ถูก
พูดเปิดพูดปิดให้ชัดเจน
ชัดเจน
ระยะเวลายังไงให้ชัดเจน
ครับใช่
ซื้อรถยังไงต้องมีมาตรฐาน
ถูก
โอมดีคาจะซื้อรถมาตรฐานของโอมต้องตั้งไว้เท่านี้
อ่า ต้องอยู่ตรงนี้
ต่ำกว่านี้กูไม่ซื้อแล้ว
ถูกต้องครับ
ต่อให้ถูกยังไงก็ไม่ซื้อ
ซื้อไม่ได้
หรือถ้าซื้ออ่ะอันนี้ในแนวพ่อค้านะ
อ่า อ่า
ซื้อไม่ได้ขายในเต็นท์กูแน่
ครับ
กูต้องส่งต่อไปให้โชว์รูมโชว์รูมหรืออะไรที่เขาซื้อรถเล่นรถประเภทนี้ซึ่งก็มีฐานลูกค้าที่เขาชอบรถประเภทนี้
แบบนั้น ถูกต้อง
ว่านิดๆหน่อยๆ
ครับ
โดนนิดโดนหน่อยไม่เป็นไร
เออ อืม
อย่างนั้นก็ได้เหมือนกัน
คือต้องคุยแบบนี้ครับเต็นท์รถเนี่ยตัวรถเองแบ่งได้หลายเกรดพี่โก้
สรุปว่าจะให้เรียกเต็นท์หรือโชว์รูม
ไม่ใช่พูดถึงเต็นท์รถทั่วไปอ่ะอ่ะ
อ่า
เต็นท์รถทั่วไปนี่พี่หรือว่าตัวรถเองก็ตามแบ่งได้ไปหลายเกรดเช่นเกรด A เกรด B เกรด C สมมุติว่ารถไม่เคยชนเลยอยู่ในเกรด A ก็จะมีเต็นท์ที่เป็นเกรด A ครับ
ครับ
ชนนิดหน่อยมีลูกค้าฐานลูกค้าเกรด B เขาก็จะเก็บกลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้ไปครับ แล้วก็ชนหนักเลยแต่เขาก็ขายถูกอะฉันรับได้ลูกค้ารับได้ก็จะเป็นลูกค้ากลุ่ม C ฉะนั้นถ้าเราแบ่งลูกค้าแบบสามกลุ่มที่ชัดเจนฉะนั้นเราก็ทำการตลาดเข้าหาคนกลุ่มไหนแล้วเราก็ present คนกลุ่มนั้นอย่างรถผมเป็นรถเกรด A ผมก็จะบอกเขาว่าพี่ครับรถผมเกรด A นะแล้วมาตรฐานเราก็จะอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เราก็ขยับไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
อืม นั่นแหละคือสิ่งที่ผมบอกท่านผู้ชมนะครับในการเลือกหาวแล้ว
ครับ
แล้วก็หาวแล้ว
ตะอ๋อตากล้องหาวแล้ว
นอกจากการเลือกรถยนต์ยังใช้ในชีวิตประจำวันได้ผมว่ามันเป็นตรรกะที่
ครับ อืม
standard
อืม
ที่สุดนะครับ
ครับแต่ว่าหลังหลังๆก็จะไม่มี Standard แล้วเพราะสมัยก่อนจะเป็น Standard Chartered นครธนตอนนี้เปลี่ยนแล้วมั้ง
เปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนไปแล้ว
standard ก็มีเครื่องเครื่องสุขภัณฑ์
นี่อะไร อ๋อเป็น Standard ไปแล้ว
เออ standard
อ่ามาแข่งกับ American Standard ไง
อ่าถูกป่ะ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 
อ่า พวกกันเป็นพวกกัน
แบตก็จะหมด wireless ก็จะจูงเข้าออกไปไม่
ใช่นี่ยังไม่เข้านะเออเนี่ยตอนนี้ตอนนี้ท่านผู้ชมเห็นแค่ปิ่มปิ่มหัวรถอย่างเดียวนะยังไม่เห็นเต็มรถเลยนะ ห้าสี่สามสองนี่เดินไปดูรถกันนะฮะ
คันนี้สวยครับผมคันนี้สวยคันนี้ตั้งแต่เดินมาเดินทางมาดีคาผมชอบสี
ครับ สีนี่สีคิดเองนะ
ท่านผู้ชมที่ไม่ชอบถ้าซื้อรถแล้วอยากได้สีเดิมท่านปิดคลิปนี้ไปเลยนะครับ
เรียนเชิญฮะ
หรือดูไปเล่นๆเรื่อยๆ
อ่า
ไม่ต้องไปผูกพันฝังใจอะไรกับมันเพราะมันไม่ใช่สี
ครับ
standard จากโรงงาน
ถูกต้อง
มันเป็นรถกลับสีไปที่เรียบร้อย
ถูกต้อง
นี่คือสีเขียวพาสเทล
พาสเทลฮะ
ซึ่งถามผมแม่งเท่
อืม
เพราะสีเนี้ยแม่งเด่นสำหรับคนที่อยากมีเอกลักษณ์อัตลักษณ์แบบบุคคล
ครับ ถูกต้อง
ขับไปไหนก็รู้ว่ารถคุณ
ใช่
อ่านี่คือสีที่ผมชอบอีกหนึ่งสีคือพาสเทล
ถูกต้อง ใช่ครับไอ้สีสร้างเองนะผมสร้างเอง
คุณทำเองใช่ไหม
คิดเองสร้างทำเองครับคิดเองสร้างเองผสมเอง
โอเค คันนี้เป็นรถปี
ครับ รถปีหนึ่งศูนย์ครับ
ใหม่กว่าคันแรกที่เรารีวิว
คันเดียวกัน แต่คันนี้ได้ facelift หน้าตัวเองเป็นหน้า minor change
อ๋อคุณเปลี่ยน
เปลี่ยนครับ
อ๋อเป็นตัวแรก
เป็นตัวแรก
แต่คุณเปลี่ยนหน้าให้เป็นตัวสอง
minor ตัวสองคือ minor change ใช่ครับ
อ่า
ถูกต้องครับพี่ ตัวสองคือ minor change
ซึ่งมันจะ ต้องเปลี่ยนทั้งไฟหน้า
ไฟหน้า
กระจัง
กระจังกันชนถูกต้อง
กันชน เพราะตัวแรกจะเป็นโคมดำ
โคมดำกระจังเหลี่ยม
กระจังเหลี่ยม
กระจังเหลี่ยมแบบนี้แต่อันนี้เป็นมนแล้วเป็นเป็นมนมนแล้วอ่ะ
อันนี้กระจังยู ไอ้มนมนแล้วไฟจะเป็นโครเมียม
ใช่ครับ เป็นไฟโครเมียมไฟสว่างไฟสีขาว
ถามผมผมชอบไฟตัวแรกดูสปอร์ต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 แล้วแต่คนชอบนะแล้วแต่คนชอบ
บางคนชอบอ่าใช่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 ครับใช่ใช่ไม่เถียงแล้วแต่คนชอบ ใช่
อายุรถขนาดนี้ mix and match ไม่ผิดแล้ว
ใช่ครับพี่
mix ไปเถอะเพราะทุกอย่างมันวัดกันที่เล่ม
ใช่ ถูกต้อง
ถูกไหม
ถูกต้องครับใช่ครับ
ว่ามัน
สุดท้ายมันคือ body เดียวกัน
ยกเว้นรถไม่แต่ง
อ่าถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้อง
แล้วมือเดียว
ใช่ครับใช่
วิ่งสามหมื่น
เอาว่ากันไป
อย่างนั้นจะไม่ควรไปเปลี่ยน
ถูกต้องครับ
ถ้าคุณคิดจะขายให้ได้ราคาดีที่สุดยังไงก็ขาดทุนแหละแต่ดีที่สุดมันได้ยังไงแบบไหนนะครับ
ถูกต้อง ครับ อือหือ ใช่
ทะเบียนสวยด้วยมาจากยโส
ยโสธร
มาจากยโสคันนี้
ยโสธร
คันนี้ผมชอบนะหนึ่งคือเสน่ห์ของสีสองคือฝากระโปรง
ครับ เป็นคาร์บอน
มี
Kevlar
มีฝากระโปรงเดิมไหมถ้าเจ้าของไม่ชอบไม่มี
ไม่มีไม่มี ใช่ท่านี้
คันนี้ต้องท่านี้นะ
ท่านี้เลย มีตำหนิตรงนี้ด้วย เอาให้ดูเลยนี่พี่ ฝากระโปรงมีตรงนี้
เอางี้
ซึ่ง
ไม่ชอบอ่ะ
ไม่ชอบอะไร
อยากทำฝากระโปรงเป็นสีเดียวกับรถอ่ะหาฝากระโปรงเดิมได้ไหมต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเปล่า
มันก็ ไม่ต้องเลย เดี๋ยวผมเก็บฝานี้ไว้ แต่ไม่ให้ฝานี้นะ ขอ
โอเค
แลกกัน แลกกัน
เทิร์นกัน
แลกกันแลกกันได้ได้
เดี๋ยวทำสีให้
เดี๋ยวจัดให้
โอเค
ได้เดี๋ยวจัดให้
คุณแม่งเจ๋งนักเลงดี
ครับผม เดี๋ยวจัดให้
ทำสีโอเคนะ
ครับผม
ผมกำลังเช็คอยู่แต่คันนี้เพิ่งทำสีเสร็จเพราะฉะนั้นเนี่ย
เพิ่งทำสีเสร็จเพิ่งทำสีเสร็จ
ยังขัดหยาบไม่ได้
เพราะว่า
เพราะสียังไม่เซ็ตตัว
สียังไม่เซ็ตตัวดีครับ ใช่ครับ มันต้องใช้เวลาประมาณสักอาทิตย์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าอ่า อ่าอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์เอาชัวร์ดีกว่า
ใช่ครับ วันที่ถ่ายทำเนี่ยคือเราเอามาออก เอ็ก โอ ก่อน
คือบอกท่านผู้ชมอย่างนี้เรื่องสีเป็นเรื่องสำคัญนะครับบางคนทำสีเสร็จจากโชว์รูมจากศูนย์แล้วคุณไปขัดเลย
ใช่ อ่า
ตามที่เอ็กโอเคยเสนอสีพื้นข้างในมันยังไม่แห้งนะครับ
มันย่นนะเว้ย ใช่
สีมันย่นเลยนะครับ
ย่นดิพี่ ใช่ ไม่ดีนะ
แล้วขึ้นฝ้านะครับ
ถูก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 
เพราะสีมันยังไม่แห้งเพราะฉะนั้นคุณต้องทิ้งให้สีเซ็ตตัวสักอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์
ใช่ ตากแดดนะ
แล้วคุณถึงจะทำการขัดได้แต่ถ้าให้ดี
ถูกต้องใช่ อืม
ทิ้งเป็นเดือนเลย
ถูกต้อง
มันจะแข็งมันจะเซ็ตตัวพอดี
ท่านผู้ชมที่ดูอยู่ในกล้องตอนนี้ครับพี่ แน่นอนมันเงาเนาะแต่นี่อยู่ในกล้องนี้มันเงาครับ แต่จริงๆจะบอกว่ามันเงาได้กว่านี้อีก ไม่ใช่ว่าตอนนี้ไม่เงานะ ไม่สวยนะ
ใช่
สวยแล้ว แต่หมายว่ามันเงาได้กว่านี้อีก
มันฉ่ำได้กว่านี้
ถูกต้องฮะ
มันจะมีกระดำกระด่างอยู่
ถูกต้องฮะ
นะครับสีโดยรวมโอเคทำสีมาใช้ได้
ครับ
ไฟเป็นตัว C คือคุณเชนให้ไปแล้ว
ใช่เป็นตัว C ใช่ครับ ไฟตัวนี้เป็นตัว C เป็น minor change เรียบร้อยครับ
อ่า
แต่คาดเอวตัวนี้ไม่ได้เป็นนะพี่ คาดเอวตัวนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นเดิมอยู่ใช่ครับ
อ่าคาดเอวเป็นเดิม เพราะตัวเดิมต้องเป็นยาว
ถูกต้องครับ
โอเคข้างในสีดำผมชอบ
ฮะ
ซึ่งเขียวมันต้องเป็นภายในนี้เพราะถ้าเขียวเป็นภายในเบจหรือสีครีมจบเลย
โอ้จบเลย จบเลย จบเลย
รสจืดเลย
ถูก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 ใช่ฮะ
รสจืดเลย ถ้าเป็นภายในดำมันจะขับเขียวข้างนอกออกมาให้ดูดี
ถูก ใช่ มันจะทำให้ดูดุไปด้วย
อ่า
ใช่ครับ
ผมเป็น ทรี ดี นะครับผมกระดุมที่ทุกคนชอบกันแหละ
ฮะ อ่า
ดูแลรักษาง่าย
ครับ
อ่าแต่ถามผมผมไม่ชอบ
ส่วนตัวผมก็ไม่ชอบ
อ่าผมชอบเป็นผมปกติ standard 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 แต่โอเคเข้าใจว่าถ้าทำความสะอาดอันนี้ทำงานสะอาดง่ายกว่าง่ายกว่าง่ายกว่า
เป็นผม ใช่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  ดูสวยกว่า ง่ายกว่า ใช่ครับใช่ครับก็แค่ถอดยกออกไปน้ำมันโอ้โหเผื่อเปียกเผื่อตากเผื่ออะไรอีกได้
ใช่ใช่ใช่
ต้องแลกกันพี่
โดยรวมข้างนอกโอเคนะ
ต้องแลกกัน ใช่ครับผม
ผมขออนุญาตดูห้องเครื่องนะครับ
ยินดีครับ
ว่าคุณทำสีมาเพราะคุณกบเกลื่อน
ครับผม
อุบัติเหตุมาหรือเปล่า
อ่ะ เดี๋ยวผมจะบอกให้ พี่โก้เปิดมาเลย หนึ่งสองสามฮึบ นี่ฮะ รถเดิมคันนี้เป็นสีขาวครับ
อืมขาว
ใช่ครับ รถเดิมคันนี้เป็นสีขาวครับ รถเคยแตะหน้ามานิดหนึ่งครับ ไม่เยอะ แตะหน้าหมายความว่าอาจจะแบบลืมเล่นมือถือไปแตะโซนนี้มาสักนิดหนึ่งอย่างเงี้ยครับคันนี้มี
ถึงคานไหมถามตรงๆถึงคานไหม
แล้วก็ ก็พูดที่ผมพูดว่าแตะหน้าคือหมายว่าโดนคานตรงนี้นิดนึงครับใช่ครับแต่ไม่ได้เยอะแต่ไม่ได้เยอะใช่ครับอันนี้เราเรียนแจ้งตามตรงเพราะถ้าเยอะเราไม่ได้เอามาในส่วนที่สองครับพี่โก้ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตชี้ตรงนี้ก่อน
โอเค ไม่ได้เยอะ
รถคันนี้ครับเคยเหมือนจะเลี้ยวขวาแล้วไปขึ้นฟุตบาทมันทำให้ตรงนี้บุบเข้าไปแค่นั้นเองตอนได้มา ในช่วงนี้
อ่า
มันเบียดข้างล่างเลย
อ่า
เลี้ยวโค้งเงี้ย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ครับแค่นี้เนี่ย
นี่ช่วงนี้
นิดเดียวแต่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 ว่าไม่ได้โดนนี่นะไม่ได้โดนตรงนี้นะหมายความว่าเลี้ยวโดนฟุตบาทช่วงประมาณนี้เท่านั้นเอง
ไม่โดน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  ชายน้ำล่าง
ใช่ถูกต้องถูกต้องครับ
โดนชายน้ำล่าง
ถามว่าลูกค้ารู้ไหมเพราะผมไม่พูดไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้
แต่ผมรู้ผมก็บอกครับ
ไม่รู้คุณต้องเก็บละอองสีลูกค้าด้วยนะ
ได้ ยังยังไม่เสร็จพี่ยังไม่เสร็จเดี๋ยวจัดการให้ครับพี่
พอรถมันอ่า นี่เอาออกมาจากอู่สีก่อนนะครับเดี๋ยวต้องขับไปกลับไปขับไปอู่สีต่อ
<laughs> เอาไปขัดอีกรอบหนึ่งจะกลับไปขัดอีกรอบหนึ่งเอามาออกรายการนี้ก่อน
อ่า อ่ะ จะมีโชว์รูมไหนครับที่ยอมรับว่ารถตัวเองโดนแปะหน้ามาหน่อยนึง
ครับ ฮะ
ไม่มีครับทุกคนจะบอกว่าสวย ถูกไหม
<laughs> พูดตรงๆพี่ผมไม่รู้จะโกหกไปเพื่ออะไรใช่ใช่ใช่
อ่า นะครับจริงๆไม่ไม่บอกก็ไม่รู้หรอกเพราะพ่นสีทับมาหมดแล้ว
ไม่มีทางรู้ ไม่มีทางรู้ครับ
แล้วคุณก็ดึงกลับมาหมดแล้วมันไม่มีทางฮะ
ผมไม่ดึงมันมันมันแตะนิดเดียวครับหมายความว่ามันแตะมาจากเจ้าของเก่าแล้วแต่ว่าผมรู้ผมก็เลยต้องบอกอย่างเงี้ยครับได้
ชัดเจนอย่างคุณนะผมชอบผมถึงยังรีวิวให้คุณอยู่ไง
ครับ <laughs>
ถ้าไม่ใช่คุณผมก็ไม่รีวิวนะเออ
ครับไอ้เนี่ยไอ้ข้างๆเนี่ยไม่บอกก็ไม่รู้พี่มันไม่มีทางรู้แต่ผมรู้ผมก็บอก
ถูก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  เครื่องยนต์โอเคสวยงามนะครับก็เป็นสภาพตามที่
ครับผม ฮะ
รถมันต้องเป็น
ใช่
แต่มันจะเหมาะสมไหมขอดูไมเลจหน่อย
ลองดูฮะ
แสนห้า
ตามนี้เลยพี่
สิบสองปี
ได้มาท่านี้เลย
วิ่งวิ่งวิ่งโอเค ไม่ไม่เยอะ
ครับ
ไม่เยอะในมุมผมถือว่าไม่เยอะสิ่งที่คุณจะต้องทำต่อหลังจากไปกลับไปอู่สีคือ cleaning ภายในเพราะภายในเป็นรอยมือช่างทั้งนั้นเลย
ครับ เดี๋ยวจะทำมาทำใหม่ทั้งหมดครับ
นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ช่างไม่ได้เกี่ยว
ใช่ครับ อืม
ก็คือชุด unit แอร์ตรงนี้
ครับ
มันแก้ไขได้ไหมครับโอมหรือไม่ได้ก็บอกท่านผู้ชมตรงๆมันมีรอยฮะ
ไหนเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ มันต้องไปท่านี้พี่
โอเค
ครับผม
มันต้องเป็นท่านี้นะครับ
นี่ จะบอกให้แบบนี้ครับพี่โก้รถคันรุ่นนี้ครับนี่คือตัวท็อปนะครับรถรุ่นนี้คือตัวท็อปสังเกตจากอะไรครับสังเกตจากหน้าจอครับรถคันนี้ครับมีหน้าจอ
อืม อืม
Navigator แต่เป็นหน้าจอเมื่อสมัยสิบปีที่แล้ว
ซึ่งมันใช้งานตอนนี้ไม่ได้
สิบสอง ปีแล้วมันใช้งานไม่ได้ซึ่งตัวท็อปกับไม่ท็อปต่างกันแค่ประมาณนี้ครับมันเลยทำให้รถรุ่นนี้ถูกเปลี่ยนหน้าจอพอเปลี่ยนหน้าจอรู้ไหม
อืม
ไม่รู้แล้วเป็นตัวท็อปไม่ท็อปใช่ครับประมาณนี้เนี่ยเนี่ยที่หน้าจอจะเป็นอย่างนี้
เข้าใจ เข้าใจ
รถนี้หน้าจออยู่ในเกณฑ์ที่แค่ดูได้แค่ดูได้นะไม่ได้ดีนะถ้าท่านเอาไปถ้าจะให้ดีต้องเปลี่ยนนะครับ
เข้าใจ
ไม่กี่บาท
เข้าใจผมเปิดแอร์ครับ
สามพันกว่าบาทพี่ต้นนี้ใช่
แก้ได้ไหม
ใช่ใช่
ช่องแอร์นี้ได้ไหม
ยังไงครับพี่
มันลอกเห็นไหม
มันต้องไปท่านี้ครับพี่
โอเค
ใช่ครับ
ผมทักให้ท่านผู้ชมนะโอมเขาตอบนะครับ
ครับผม ครับ
ให้มันชัดเจนกันไปประตู
ใช่แต่ว่ามันได้เยอะ
ได้อยู่
อ่า
ประตู
ประตูสไลด์สองฝั่งครับ
ได้อยู่ โอเคพับหู
ใช่
ได้อยู่
อ่า
โอเค คือโดยรวมอ่ะ
ครับ
ผมว่าไม่ไม่ผมไม่ติคุณหรอกเพราะเพราะมันมันแต่ละคันมันก็สภาพเหมือนกันมันก็จะมี
อืมอืม ครับ
detail ตรงนั้นแต่ในเรื่องของมาตรฐาน
ครับ
standard ของคุณเนี่ย
อืม
ในเรื่องของ Freed ผมไม่ผมไม่ผมไม่เถียงคุณหรอกรถคุณสภาพดี
ฮะ และคันนี้เป็นโช้คซิ่งด้วยนะ
รถคุณสภาพดีโช้คอะไร
โช้ค strut ปรับเกียร์เดี๋ยวผม
สลับปรับเกียว
ส strut ปรับเกียร์เป็นโช้คซิ่งพี่แต่ผมจำจำยี่ห้อไม่ได้
อือฮึ
ใช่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 
หนึ่ง
ครับ
เรื่องขัดสีผมไม่ขอเพราะว่ายังไงก็ต้องทำอยู่แล้ว
มันทำต้องทำอยู่แล้ว ต้องทำอยู่แล้วครับ
มาจาก เอ็ก โอ ยังไงผมก็ต้องขอให้จนได้แหละ
ต้องทำได้ครับพี่
cleaning ภายในอันนี้ผมไม่ขอเพราะยังไงคุณก็ต้องทำกับลูกค้าอยู่แล้ว
ครับผม ต้องทำอยู่แล้วใช่ครับพี่
ฟิล์มเท่าที่ดูเนี่ย
มันมันมันมีฟิล์มอยู่แล้วนะคันนี้มีฟิล์มนะ
แต่ต้องเปลี่ยนไม่เปลี่ยนก็ได้เปลี่ยนก็ได้แต่มีรอยอยู่ที่ลูกค้า
เอางี้เดี๋ยว เอางี้เดี๋ยวให้ลูกค้ามาดู
รับได้จบ
อ่ะรับได้จบ
หรือ
อ่ะ
จะแลกกับการเปลี่ยนวิทยุได้ไหมผมยื่นข้อหนึ่งให้ได้ไหม
โอ้ย
เออมา
เหมือนมัดมือชกป่ะ
มา
แล้วเราไม่ใช่
ก็แลกไงแลกกับฟิล์มไงคือจะเปลี่ยนฟิล์มวิทยุทำเอง
อ่ะเอางี้แล้วกันเลือกมาอยากถ้าอยากให้เปลี่ยนได้ได้อ่ะโอเคจัดไปพี่จัดไปจัดไปได้
ได้ไหมได้ไหม ได้ไหม ไม่เอายี่ห้อจีนนะ
อะไรนะ
ถ้าลูกค้าโอไม่เอาจีนสนเจิ้นไม่เอานะ
จะเอาอะไรพี่
เอาแบบมีแบรนด์หน่อย
เอายี่ห้ออะไรพี่
ก็แบรนด์พื้นฐานทั่วไป
ปรึกษากูก่อนสิ
ไม่เอาก็พูดตรงๆอ่ะไพโอเนียเคนวูด
อะไรนะ อเมริกาดอนโอ้โห
ไพโอเนียเคนวูดอะไรที่เขาขายกันนะ เจ วี ซี ที่เป็นสองดินหน้าจออ่าผมผมยื่นข้อเหนือคุณตอบเลย
ผมเปลี่ยนฟิล์มให้ดีกว่าเพราะอย่างนี้พี่ไอ้ที่ผมไม่กล้าตอบพี่อย่างนี้นะพี่ฟังผมนะเพราะที่ผมไม่กล้าตอบเนี่ยรสนิยมในการใช้หน้าจอของแต่ละคนไม่เท่ากันพี่โก้บางคนบอกอ้าวเปลี่ยนหน้าจอให้เอามีแบรนด์ฉันจัดเลยมูลค่าตึ้ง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 แล้วเราเราเองไม่ได้ไหวแบบนั้นนะครับนึกออกใช่ไหมพี่อ่ะสมมติลูกค้าบอกว่าอ้าวคุณบอกมีแบรนด์ให้เลยหมื่นหนึ่งสองหมื่นเราไม่ได้ไหวพี่นึกออกไหมครับฉะนั้นงั้นเอางี้ดีกว่าผมขออนุญาตเป็นเปลี่ยนฟิล์มให้อ่าให้ทั้งคันของ
อืม อืม มาฟุ้ง
เบาฟุ้งครับ
โอเคเป็นหมื่นเหมือนกัน
ของเบาฟุ้งให้ ครับผมแต่ถ้าแต่ถ้าสมมติว่าถ้าทุกท่านบอกว่าเอ้ยคุณโอมเปลี่ยนให้หน่อยได้ไหมวันที่ฉันผ่านไฟแนนซ์ผ่านหรือซื้อสดหรือวันที่รับรถเปลี่ยนหน้าจอให้หน่อยได้ไหมเราอาสาขับรถไปเปลี่ยนให้ได้ครับ
อย่างที่โอมบอก
ครับ
ก็คือว่าเป็นบ่าวฟุ้ง
ใช่
นะครับส่วนวิทยุเอางี้ได้ไหมผมหาทางออกต่ออีก
เออ
คันนี้ราคา
สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน
สี่แสนแปด
สี่แสนแปด
วิทยุทัชสกรีนสองดินเครื่องละหมื่นหนึ่ง
อ่า
เป็นสี่แสนเก้า
อ่าสี่แสนเก้า
เอาสี่แสนเก้าจ่ายไฟแนนซ์ให้เขาได้ไหม
ได้สบายมาก
ได้ไหม
ได้
เงื่อนไขที่ดีไหม
ดี
ฟิล์มคุณเปลี่ยนให้เขานะ
เปลี่ยนฟรีเดี๋ยวเปลี่ยนของบ่าวฟงถ้าท่านชอบเดี๋ยวเปลี่ยนบ่าวฟงให้
ไม่เก็บตังค์
ไม่เก็บตังค์อันนี้ฟรี
เลือกเฉดสีได้เลย
เลือกเอา
แต่ถ้าวิทยุ
วิทยุ
โอมขอแต่โอมจะเอาวิทยุรวมเข้าไปในราคารถ
ขอ เปโรในยอดจัด ได้เลย
ดีไหม
ได้สบายมาก
คราวนี้ท่านจะใส่ลำโพงอะไรเพิ่มไปเนี่ย
ได้หมด
เอาที่เป็นสมเหตุสมผลที่คิดว่าจะต้องผ่าน
ได้ ได้
อ่าเดี๋ยวโอมจัดให้
อืม จัดให้ครับ
ดีไหมอย่างนี้ดีไหม
ดีครับดี
เออ
ได้สบู่มาก
สบายมาก
สบายมาก
น้ำมันเก้าห้าหนึ่งถังโก้ขอให้เขาลูกค้าได้ไหม
โอ้ยเอากูทุกอย่างได้เอาดิให้เอาเอาไป
เอ อ มันต้อง เอ็ก โอ พิเศษแล้วต้องบอกว่าเฉพาะ
ต้องเอ็กโอเอ็กโอ
เอ็ก โอ เท่านั้น walk in ไม่ได้
ใช่ ไม่ได้ครับไม่ได้
ลูกค้า ที่มาดูรถก่อนหน้านี้ แล้วพอเห็นเทปนี้ออกไปจะมาขอย้อนหลังไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อันนี้คือสิทธิเอกสิทธิ์เฉพาะเทปที่ on air
เอ็กซ์ โอถูกต้อง
ของ เอ็กซ์ โอ เท่านั้น แล้วรถคันนี้ยังต้องอยู่
ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นคันนี้
ครับ
รถคันนี้
ครับ
เป็นรถที่เหมาะสำหรับวัยรุ่น
ครับ
เพราะฉะนั้นผมสรุปตรงนี้ครับ
ครับผม
คนเปิดใจให้กว้าง
ใช่
ไม่ได้บังคับให้คุณมาซื้อที่ Dcar และผมไม่ได้บอกว่าโอมเพื่อนผม
ครับ อืม
เป็นโชว์รูมรถที่ดีที่สุดในประเทศไทยไม่ใช่
ครับ
ผมกำลังบอกว่าถ้าคุณเลือกหารถที่เรารีวิวไปในสไตล์แบบนี้
อือฮึ
แวะมาครับ
อืม
เสียเวลาท่านสักนิดนึง
ครับ
แวะมาดู ไม่ถูกจริตท่านไม่ซื้อไม่ว่ากัน
ไม่เคยว่ากัน
ตามสบายท่านจะซื้อที่ไหนแต่ผมมาบอกว่าเพื่อนผมคนนี้
ถูกต้อง ครับ
น่ารักที่สุดในโลกละ
โอ้ขอบคุณครับพี่โก้
ดี เขาบอกดี
ครับ
ไม่ดี เขาก็บอกว่าไม่ดีอย่างเช่นคันนี้
ครับ
มีตำหนิตรงไหนเขาบอกหมด
ครับผม
มันไม่มีโชว์รูมไหนในโลกที่พูดแบบนี้หรอกครับ ทุกคนจะบอกว่าสวยหมด
ครับ
มันนี่คือเพื่อนผม
อืม ครับ
เพื่อนผม มันต้องดีหมดทุกอย่างถูกไหม แต่ก็ไม่ใช่
อืม
บางคัน ผมก็บอกโอมว่าก่อนมาถ่ายโอมส่งรูปมา ผมบอกไม่เอา
อืมอืม
โอมบอกเข้าใจพี่ โอมเปลี่ยนไป
ใช่
เพราะว่าผมก็คิดอย่างนั้นแหละพี่
อืม
โอมก็ส่งต่อพ่อค้าไป
ถูกต้อง
นี่คือโอมฮะ นี่คือความน่ารักของเขา และคือความน่ารักของทีมงานทั้งหมด เพียงแต่ท่านเอาเอกสารมาให้พร้อม
ครับ
คุยกันเรื่องความจริง
ถูกต้อง
ไหวที่ตรงไหน ไม่ไหวตรงไหน แล้วก็จัดการไป
ใช่
สู้ทุกเคสดันให้ตลอด
ครับ
ขอให้ท่านบอกมา
ครับผม
จัดไฟแนนซ์ได้เท่าไหร่นะเต็ม
เต็มฮะเกินด้วย
ผ่อนได้สูงสุดหกปี
หกปีฮะ
ผ่อนขำๆหกปีเดือนละ
มือหนึ่ง
หมื่นหนึ่ง
ครับ
สบายๆครับเพราะฉะนั้นใครสนใจขึ้นข้างล่างนี้ดีค่ะ
ครับผม ดีค่ะ
ถ้าเทปเราหายไป
อ่าฮะ
ช่วงไหนที่โอมเขายังไม่ได้ถ่ายมันที่หายไปเพราะว่ามันไม่มีรถเคสของ
ใช่ขออนุญาตตรงนี้นะครับขอใช้พื้นที่ตรงนี้ท่านที่ที่มาดูถึงตอนนี้ถ้าท่านอยากจะขายไกลไป
อืม อืม
เดี๋ยวมัน
พูดได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครับ ถ้าท่านใดอยากจะขายรถนะครับถ้าท่านใดอยากจะขายรถผมขออนุญาตให้ติดต่อทางพวกเรามานะครับเรามีราคาที่ดีที่สุดในเมืองมนุษย์นี้ให้กับทุกท่านดังนั้นตอนนี้นะครับถ้าแพนกล้องไปทางด้านซ้ายขออนุญาตนะแพนแพนกล้องไปทางด้านซ้ายสักนิดนึงฮะทางด้านซ้ายตอนนี้รถเราหมดแล้วนะครับตอนนี้รถเราหมดเกลี้ยงเลยนะครับแล้วก็
อันนี้เข้ามาใหม่
อ่าคันนี้รถใหม่ไม่ใช่ตอนนี้รถรถเราหมดแล้วถ้าท่านใดอยากจะขายรถเช็คราคามาที่เรานะครับเดี๋ยวเราขึ้นเบอร์น้อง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 เซลล์ให้นะครับและติดต่อมาได้เลยผมมั่นใจว่าเรามีราคาที่ดีที่สุดในเมืองมนุษย์นี้ให้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนกับพี่โก้ XO Autosport ครับผมขอบคุณครับ
โคตรลงทุนเลยกางเกงขาวได้เฮีย
ไอ้
เลย
นี่เป็นรอยมือถือเลย
เล่นอะไรไม่คิด
โอ้โหตายแล้ว
นี่แหละโอมครับเนี่ยเพื่อนผมสุดยอด